อบจ หรือองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาษาอังกฤษเรียกว่า The Student Government Chulalongkorn University อบจ มีหน้าที่บริหารดำเนินการกิจกรรมส่วนกลางในมหาวิทยาลัย เช่น CU First Date งานถวายสัตย์ งานรับน้องก้าวใหม่ งานลอยกระทง งานฟุตบอลประเพณี เป็นต้น อบจ ประกอบด้วย 2 ส่วนหลัก ส่วนแรกคือ 10 ตำแหน่งหลักที่ได้รับการเลือกตั้งจากนิสิตในมหาวิทยาลัย ส่วนที่ 2 คือผู้แทนนิสิต หัวหน้านิสิต หรือนายกสโมสรนิสิตจาก 18 คณะ 1 สถาบัน และประธานหอพักนิสิตอีกด้วย มารู้จักกับพี่ๆอบจกันค่ะ พี่แบงค์ นายกสโมสรนิสิต พี่เบล อุปนายกคนที่ 1 พี่ยอด อุปนายกคนที่ 2 พี่เอ๋ย เหรัญยิก พี่โอไบรท์ประธานฝ่ายนิสิตสัมพันธ์ พี่ดา ประธานฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรม พี่เบน ประธานฝ่ายวิชาการ พี่ไบรซ่า ประธานฝ่ายกีฬา พี่พา ประธานฝ่ายพัฒนาสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ พี่เจน เลขานุการ พี่ออม หัวหน้านิสิตหญิงคณะวิศวกรรมศาสตร์ พี่วี หัวหน้านิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ พี่วี ผู้แทนนิสิตคณะอักษรศาสตร์ พี่เต้ นายกสโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ พี่แก๊ป นายกสโมสรนิสิตคณะรัฐศาสตร์ พี่ตี้ หัวหน้านิสิตคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ พี่พัฒน์นายกสโมสรนิสิตคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี พี่เอ หัวหน้านิสิตคณะครุศาสตร์ พี่กำปอ ผู้แทนนิสิตคณะนิเทศศาสตร์ พี่อ๋อง นายกสโมสรนิสิตคณะเศรษฐศาสตร์ พี่ซัน นายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์ พี่อ้าย นายกสโมสรนิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์ พี่ต้น นายกสโมสรนิสิตคณะทันตแพทยศาสตร์ พี่ทันเดอร์ นายกสโมสรนิสิตคณะเภสัชศาสตร์ พี่ไซน์หัวหน้านิสิตคณะนิติศาสตร์ พี่ดิว นายกสโมสรนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ พี่นัท นายกสโมสรนิสิตคณะสหเวชศาสตร์ พี่แทน ผู้แทนนิสิตคณะจิตวิทยา พี่แฟรงค์ นายกสโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์และการกีฬา พี่บ๊อบ นายกสโมสรนิสิตสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร พี่เบนซ์ประธานนิสิตหอพักชาย พี่เมย์ประธานนิสิตหอพักหญิง